สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทำงานประดิษฐ์กันหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เด็กได้รับไปกันก่อนนะคะ เด็กๆจะได้ จานกระดาษนะคะ ที่มีติดวัสดุอยู่สามชิ้นค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ว่าเด็กๆได้วัสดุเป็นรูปอะไรเอ่ย ต่อมาค่ะ กระดาษรูปทรง สามเหลี่ยมค่ะสองชิ้นนะคะ และกระดาษสีต่างๆให้เด็กฉีกไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ และไม้ไอศกรีมค่ะนะคะ เด็กๆเตรียมกาวและสีไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือกันด้วยการใช้ จานกระดาษกันก่อนค่ะ เริ่มจากค่ะ ให้เด็กเลือกสีนะคะ ระบายลงไป ในส่วนที่เป็นครึ่งร่างจากตัวที่คุณครูติดให้ตรงนี้นะคะอ่าเราก็จะใช้สีได้เลยค่ะ เด็กๆลองระบายสีลงไปค่ะ ระบายสีที่เด็กๆชอบได้เลย ด้านนี้ก่อนนะคะ เด็กๆลองเลือกสีหลายๆสีเลยค่ะ เด็กๆก็ระบายลงไปได้เลย สีที่เด็กๆชอบนะคะ เอ๊ะครูตาระบายสีอะไรไปบ้างนะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็ระบายสีส้มค่ะ เอ๊ะแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้อะไรดีนะ เราจะใช้กระดาษปะติดดีไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องทากาวกันก่อนนะคะ ทากาวลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือกาวลาเท็กซ์นะคะเด็กๆคะ มือของเด็กๆอาจจะต้องเลอะกาว มีเหนียวบ้างนะคะ เหนียวมือบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะ งานศิลปะของเราต้องเลอะมือบ้างแต่เราจะได้ผลงานที่สวยงามใช่ไหมคะ เป็นผลงานฝีมือของเราเอง เด็กๆก็จะใช้กระดาษค่ะ ปะติดลงไปได้เลยตรงนี้นะคะ เลือกกระดาษปะติดลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆวาง ถึงมือจะเลอะกาวบ้าง แต่เราก็จะได้ผลงานที่สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราเด็กปะติดไปจนเต็มพื้นที่นี้เลยนะคะ เมื่อเราปะติดผลงานไปจนเต็มพื้นที่ด้านนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอเติมสีลงไปนิดนึงค่ะ เติมสีลงไปในพื้นที่สีขาวที่ยังเหลืออยู่นะคะ ระหว่างนี้ค่ะ เราก็จะรอค่ะ รอให้ชิ้นงาน ของเราแห้งนะคะ สักพักหนึ่งก่อนค่ะ เมื่อชิ้นงานแห้งกาวของเราแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับครึ่งกระดาษกันนะคะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งเลย กดพลังลงไปค่ะ แล้วใช้นิ้วมือค่ะ ช่วยกันกดแบบนี้นะคะ กดค่ะ เราก็จะได้ครึ่งกระดาษแบบนี้นี่เอง แล้วเราก็จะพักไว้ให้เขาแห้งก่อนนะคะ ระหว่างนี้สามารถทากาวตรงส่วนนี้ได้เล็กน้อยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ แค่ส่วนมุมนี้เท่านั้นเองค่ะ ด้านล่างไม่ต้องทากาวนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ อ่า แล้วเราก็จะตั้งชิ้นงานนี้ทิ้งไว้นะคะ ตั้งทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ขอพักไว้ก่อนนะคะ เริ่มต่อไปได้เลยนะคะ เราจะเริ่มมาตกแต่งที่สามเหลี่ยมทั้งสองชิ้นนี้กันค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบนะคะ มาระบายลงไปค่ะ เด็กๆจะระบายเป็นเส้นตรงเส้นเฉียง เป็นเส้นแบบใดก็ได้นะคะ หรือว่าเด็กๆสลับสีแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามสีที่เด็กๆชอบได้เลย ก็ระบายลงไปได้เลยนะคะ เลือกระบายสีลงไปได้เลยค่ะ สีที่เด็กๆชอบได้เลย ระบายระบายไปจนเต็มพื้นที่กระดาษสามเหลี่ยมแผ่นแรกได้เลยนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เอ๊ะ สามเหลี่ยมนี้เราทำอะไรกันดีคะเด็กๆ วาดภาพกันดีไหมคะ เดี๋ยวเราลองวาดภาพตัวเรากันดีไหมคะเด็กๆคะ ใบหน้าของเด็กๆเนี่ยค่ะ วาดวงกลม วาดดวงตา วาดจมูกแล้วก็ใส่รอยยิ้มจ้ะ ใส่หูด้วยนะ มีความสุขจังเลย อันนี้เป็นภาพเด็กผู้ เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะหรือถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ไหนลองวาดวงกลมง่ายๆค่ะ วงกลมเล็กๆค่ะ ใส่แววตาเล็กๆของเราลงไป ใส่รอยยิ้ม แล้วก็ใส่เส้นผมค่ะ ใส่เส้นผมเลยนะคะ ก็จะได้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ ทั้งสองด้านนี้ค่ะ ประกบติดกันไว้ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูต้าขออนุญาตเลือกเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็จะวางไม้ไอศกรีมค่ะ วางไว้ตรงด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทากาวลงไปค่ะ ทากาวลงไปได้เลยนะคะ ทากาวลงไปบนกระดาษค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อไม้ไอศกรีมลงไป แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆได้นะคะ ประกบค่ะ ภาพวาดของเราลงไปใช้ฝ่ามือที่แข็งแรงของเด็กๆนี่แหละค่ะ ปะติดลงไปเลย ประกบกันเลยใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะได้คล้ายๆกับอะไรคะ ค่ะ ลักษณะคล้ายๆธงใช่ไหมคะ เราก็จะนำส่วนที่หนึ่งค่ะ และส่วนที่สองมาทากาวปะติดให้ติดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราปะติดเชื่อมสองชิ้นติดกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ผลงานเป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรือลำน้อยๆนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสร้างสรรค์ผลงานดูนะคะ แล้วส่งภาพผลงานมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ